หมากพูดแล้วหลังดราม่าเจนิสสวมชุดขาวร่วมงานแต่ง กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีสำหรับกรณีดาราสาวเจนิส เจนิสตาที่ไปร่วมงานฉลองวิวาห์คู่หวานหมากปริญและคิมเบอร์รี่ โดยเจนิสได้สวมชุดเดรสยาวสีขาวไปร่วมงาน ซึ่งพอมีภาพออกมาก็กลายเป็นประเด็นวิจารณ์ถึงความเหมาะสมที่เกิดขึ้น จนสาวเจนิสได้ออกมาเปิดใจเผยว่าตนไม่เคยรู้มาก่อนว่าไม่ควรใส่ พร้อมกับขอโทษทุกฝ่าย ล่าสุดหมากปริญเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า ก็เห็นข่าวแล้วครับ ก็ขำๆ เอาจริง เราสองคนไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น แล้วมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่า ที่เขาอยากใส่อะไรก็ใส่ เพราะเราระบุแค่ close to nature แต่ว่าเรื่องประเพณีหรือเรื่องความเชื่อ มันก็สามารถเปลี่ยนกันได้ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาดราม่ากัน ในฐานะเจ้าบ่าวของงานก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่รู้สึกอะไรเลย ตอนเห็นดราม่าก็กลัวน้องเขาซวยอีก อุตส่าห์มางานแต่งเราแล้วทำเขาซวย ก็ต้องขอโทษน้องเขาด้วย เราก็ห่วง คือคนที่มาร่วมงานเราก็อยากให้มีความสุขที่สุด ไม่อยากให้มีดราม่าเกิดขึ้น แล้วก็ดีมากเลยที่งานนี้ดราม่าน้อยมาก แล้วก็เป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้เล็กน้อย